เพื่อยืนยันว่าเราได้นำเงินที่รัฐบาลให้มานั้นใช้ตามวัตถุประสงค์ แล้วก็การจัดทำ
เวลามีปัญหาทีต้องหยิบยืมมาจากโคราชบ้างจากขอนแก่นบ้างมันทำให้บางทีเลือดเราไม่พอ เวลามีปัญหาทีต้องหยิบยืมมาจากโคราชบ้างจากขอนแก่นบ้างมันทำให้บางทีเลือดเราไม่พอ อัตลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิ อีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวพัน กับพวกเรา
ซึ่งท่านเป็นหน่วยที่สนับสนุนนะครับโครงการนี้นะครับในเรื่องของการตรวจสอบการจัดทำบัญชีของกลุ่มแปลงใหญ่
ซึ่งในการที่เราจะดำเนินงานนั้นนะคะสิ่งแรกเลยเมื่อได้เงินมาเราก็ต้องมีการดำเนินการเปิดบัญชีเพื่อรองรับเงิน
พี่น้องทางสำนักงานเกษตรอำเภอพุทธภูมิก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับว่าทำไมไม่เชิญทุกท่าน มาร่วมงานในวันนี้
มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาแปลงใหญ่ ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติ อนุมัติโครงการเมื่อวันที่ 10 ในวันนี้ จังหวัดชัยภูมิได้ดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่ ตั้งแต่ปี 2559 ถึงปัจจุบัน มีจำนวนแปลงใหญ่ทั้งสิ้น 403 แปลง ประกอบด้วยแปลงใหญ่พืชไร่ 151 แปลง พืชผัก 43 แปลง ผลไม้ 26 แปลง ไม้ดอก 2 แปลง แปลงใหญ่ข้าว 163 แปลง แปลงใหญ่ยางพารา 6 แปลง แปลงใหญ่ปศุสัตว์ 6 แปลง แปลงใหญ่ประมง 1 แปลง และแปลงใหญ่หม่อนไหม 5 แปลง แก่ตัวแทนกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวจำนวน 63 แปลง ณ สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ 3. จัดสัมมนา
ในการนี้ขอเรียนเชิญทางด้านสื่อมวลชนนะครับ และทุกท่านนะครับ ร่วมถ่ายภาพเพื่อ บันทึกข้อตกลงนะครับโครงการยกระดับแปลงใหญ่ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วการจังหวัดชัยภูมิท่านประทีปศิลปเทศนะครับที่ ร่วมเป็นสักขีพยานในการบันทึกข้อตกลงนะครับ การเบิกจ่ายเงินการรับงานยนพุทธศักราช 2562 64 ของนะครับ ในวันนี้
นโยบายในเรื่องของการถ่ายทอดทางเทคโนโลยี ทั้งเทคโนโลยีในเรื่องการผลิต เทคโนโลยีในเรื่องของการตลาด เราก็จะฟูมฟักท่านไประยะหนึ่ง เพื่อให้ท่านยืนอยู่บนขาของตัวเองได้ แต่ถ้าท่านยืนอยู่บนขาของตัวเองได้ ท่านจะเป็นเกษตรกรที่มีคุณค่า มีคุณค่า มีขีดสมรรถนะ มีความรู้ สามารถที่จะทำกิจกรรมเกษตร ให้เกิดผลกำไร ท่านอยู่ได้ ถ้าท่านอยู่ได้ท่านก็จะมีศักดิ์ศรี เกษตรกรจะมีรายได้ที่มั่นคง และยอมรับได้รับความยอมรับจากสังคม เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนเกษตรแปลงใหญ่รัฐบาลตั้งใจที่จะให้พวกเราเนี่ย ได้ ฝึกการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ รวมทั้งปัญหาที่สำคัญก็คือ เรามีกฎหมาย